คลิปนี้แอดมินก็จะมาสอนการปรับความไวในเกม pubg เนาะแล้วก็ใช้ตัวช่วยลดแรงดีดกับ แอปพลิเคชัน kugamer ที่เราใช้บนคีย์บอร์ด และก็เมาส์ของเราเนาะขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน kugamer ก่อนเนาะอันดับแรกเราก็ไปปรับค่าตัว gun one down กับ gun two down ก็คือค่าที่ 2 ตัวนี้ของแอดมินจะปรับไปที่ 52 ทั้งคู่ แล้วก็เข้าไปที่ตัวเกม pubg ได้เลย พอเข้ามาที่เกม pubg เราต้องไปทำการปิดตัว gyroscope ก่อน เพราะเราใช้ตัวคีย์บอร์ดเมาส์เราไม่จำเป็นต้องใช้ gyro เนาะ ก็ไปที่ตัวควบคุมแล้วไปที่ควบคุมขั้นสูง แล้วก็ไปปิดตัว gyro ตัวนี้ซะ ตัวนี้ก็คือปิดไว้ แล้วก็ไปที่ความไวได้เลย อันนี้แอดมินจะยกตัวอย่าง การปรับความไวของปืนตัวนี้แล้วก็ตัวมินิ14เนาะ2ตัว ส่วนปืนอื่นๆ สามารถเอาไปทำตามได้เลย ปรับแบบคล้ายๆกัน แค่เปลี่ยนปืนเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะยกตัวอย่างปืนนี้ก่อนเนาะ ก็จะเอาเป็นตัว scope ก่อน scope คูณ 6 อันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไรเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องไปปรับตัวความไวนี้ก่อน เดี๋ยวให้ไปปรับความไวรวมก่อนนะสำหรับของใครก็ไปปรับ สำหรับของใครที่ยังไม่เคยตั้งเนาะให้ไปปรับต่ำก่อนเนาะที่ความไวที่เป็นความไวรวมนะ ให้ปรับไปที่ต่ำแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรเนาะแล้วก็ไปที่สมมุติว่าเราจะตั้งตัวปรับความไวตัวนี้แล้วก็ไปที่ความไวแล้วก็ไปที่ตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็เลือกหาตัวนี้เนาะเป็นปืน AR เนาะ AR แล้วก็ค้นหาตัวนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนว่าเป็นปืน อะไรเนาะอันนี้ของแอดมินเพิ่มมาแล้วเนาะก็จะอยู่ที่นี่ ก็เลื่อนหาไปเนาะ ก็เลื่อนลงมานะ อันนี้จะเป็นความไวของกล้องเราจะไม่ปรับอะไรเนาะเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะเราจะเห็นความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็ง อันนี้เราจะปรับตัว scope คูณ6เนาะเดี๋ยวเราลองยิงตัว scope คูณ6ของปืนนี้ดูก่อน เวลายิง scope คูณ6นะ เวลาเราปรับ ถ้าเราลดการซูมเวลายิงทุกครั้งเราก็ลดการซูมลงเนาะ เดี๋ยวเราจะยิง scope คูณ6ของอันนี้ก่อน ยังไม่ปรับอะไรเนาะ เราจะรู้สึกได้ว่าตัวนี้มันยังดีดขึ้นอยู่เนาะ คูณ6ดีดขึ้นแล้วก็ไปที่ความไวการตั้งค่า ไปที่ตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็ไปที่ตัวปืนตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็ง แล้วก็ไปที่ scope คูณ 6 ถ้ามันยังดีดขึ้นอยู่ให้เราปรับตัวนี้ขึ้น เราจะปรับไปสักประมาณ 20 กว่าลองดู คูณ 6 20 กว่า จากเมื่อกี้ที่มันดีดขึ้น โอเค พอได้แล้วนะ ถ้าของใครที่ยังไม่พอใจก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นไปได้อีก เหมือนจะยังดีดอยู่ก็จะไปที่ 25 อันนี้จะพอดีเลย คูณ6แอดมินก็จะเอาเท่านี้เนาะปรับไปที่25แล้วก็ไปที่ตัว คูณ4เทสลงมาเนาะก็ยิงดูก่อน คูณ4ก็เหมือนจะว่าดีดขึ้นเนาะแล้วก็ไปที่ ความไว ตั้งค่าขั้นสูง แต่ไปที่นี่แล้วก็ไปปรับตัวคูณ4เมื่อกี้มันยังดีดขึ้นอยู่ให้เราปรับตัวนี้ขึ้น แล้วก็ปรับไปสักประมาณ20เหมือนกัน แล้วก็กดดู อันนี้จะพอดีเลย แอดมินก็จะเอาประมาณนี้ เราก็จะไล่สโคปลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาดูที่คูณ3แล้วก็กดยิงดูคูณ3ก็เหมือนว่าจะยังขึ้นไปอยู่ ก็ไปที่ความไว ไปที่ตั้งค่าขั้นสูงแล้วก็ไปที่ปืนที่เราเลือกเมื่อกี้ คูณ3แล้วก็ปรับขึ้นนิดหน่อย สักประมาณ23แล้วกัน นี่ก็จะพอดี ทีนี้เราไปต่อที่ คูณ2แล้วก็เช็คดูก่อน คูณ2ก็เหมือนว่าเขาจะนิ่งแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไร แล้วก็ไปที่คูณ1สุดท้าย red dot red dot ตัวนี้เหมือนว่ามันจะมีความกดแล้วก็ดึงลงเนาะ เห็นไหม เราก็ไปที่ความไว แล้วก็ไปที่ตั้งค่าขั้นสูงแล้วก็ไปที่ปืนที่เราเลือกเมื่อกี้แล้วก็เลื่อนลงมาหา red dot เนาะถ้าตัวนี้มันยัง ดึงลงเยอะเราก็ปรับตัวนี้ลงเพราะตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูง เราปรับลงสัก ประมาณ20กว่า22อ่ะก็สักประมาณนี้เราก็ลองปรับดูก่อนยิงดูก่อน ของแอดมินก็จะเอาเท่านี้พอดีมือ นี่ก็จะเป็นคูณ1โอเคก็จะครบทุก scope ก็จะเป็นปืนตัวนี้ปืนอื่นๆเราก็ทำเช่นเดียวกันนะเราก็เลือกเราเล่นปืนไหนเราก็ไปตั้งค่าปืนนั้นก็จะยกตัวอย่างอีกหนึ่งปืนก็คือปืนไอ มินิ14เนาะ อันนี้ก็จะตั้งเป็นคูณ6ก่อน คูณ6เวลาเราเล่น เราลด scope ลงเนาะ คูณ6มินิ14ของแอดมินจะพอดีแล้ว จะไม่ปรับเขาเนาะแล้วก็ไปที่ คูณ4ดู คูณ4ก็ไม่ปรับ ไปที่คูณ3คูณ3เหมือนว่ายังดีดอยู่เนาะเราก็ไปที่ ตัวความไวแล้วก็ไปที่ขั้นสูงเนาะแล้วก็ไปตัวปืนมินิ14เขาจะอยู่ในโหมดของตัว DMR เราก็ทำการเพิ่มนะถ้าเราต้องการปืนไหนเราก็เลือกเอาเนาะอันนี้แอดมินเพิ่มมาแล้วก็อยู่ที่นี่มินิ14ก็ไปหาคูณ4เนาะเมื่อกี้เอ้ยคูณ3ใช่ไหมคูณ3เนาะเมื่อกี้มันยังค่อนข้างที่จะดีดขึ้นอยู่เราก็ปรับคูณ3ไป สักประมาณ23แล้วกัน ทีนี้กดดู อันนี้จะพอดีเลยนะคูณ3โอเคคูณ3เสร็จแล้วก็ไปเช็คต่อไปที่คูณ2ต่อเลย แล้วก็ลองยิงดู คูณ2คูณ2ก็พอดีนะของแอดมินจะไม่ปรับ ถ้าใครคิดว่ามันดึงลงก็ไปสามารถปรับได้อีก ส่วน Red Dot ก็ พอดีแล้วเนาะ ถ้าใครคิดว่า Red Dot ยังมีความดึงอยู่ ก็ไปที่นี่แล้วก็ไปที่ตัวมินิ14แล้วก็เลื่อนลงมาที่ความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งแล้วก็ไปหา Red Dot เนาะ Red Dot ถ้ามันกดลงเยอะเราก็ปรับตัวนี้ลงไปแล้วเมื่อกี้มันกดเล็กน้อยเนาะแอดมินก็จะปรับลงแค่เล็กน้อย เพื่อที่จะให้เขานิ่งขึ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะส่วนตัว ปืนตัวอื่นๆก็ไปปรับเหมือนกันเลยนะแล้วก็ไล่ไปทีละปืนที่เราใช้เลย